เรามาช่วงนี้ค่ะพลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะคะกับเรื่องสุขภาพค่ะ ยี่สิบเก้า ตุลาคมรณรงค์วันโรคหลอดเลือดสมองโลกของโรงพยาบาลพัทลุงนะคะวันนี้ค่ะรายละเอียดของเรื่องนี้เราจะได้รับเกียรติพูดคุยทางสองท่านนะคะท่านแรกค่ะนายแพทย์สุทธิรักษ์บัวแก้วผู้อำนวยการโรงพยาบาลพัทลุงค่ะ ท่านที่สองค่ะพยาบาลวิชาชีพกาญจนาบัวเนียมพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลพัทลุงค่ะตอนนี้ทางสองท่านอยู่ในรายการแล้วนะคะต้อนรับเข้าสู่รายการค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอเปลี่ยนโหมดภาษากันก่อนสักนิดนึง
อืม
<laughs> เพื่อจะได้ให้สร้างการสื่อสารได้ครอบคลุมนะคะก่อนอื่นค่ะผอ.ค่ะขอสอบถามก่อนเลยว่าศักยภาพการให้บริการของโรงพยาบาลพัทลุงตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ครับต้นเหตุนี้โรงพยาบาลพัทลุงเป็นโรงพยาบาลระดับจังหวัดนะครับเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดเหมือนโรงพยาบาล สงขลาปัตตานี
อืม
ค่ะ
สุรินทร์นะครับ
ค่ะ
เป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดซึ่งมีหน้าที่ในการดูแลผู้ป่วยที่รับส่งต่อมาทั้งจังหวัดนะครับ
อืม
โรงพยาบาลพัทลุงเป็นโรงพยาบาลขนาดห้าร้อยหกสิบเจ็ดเตียงนะฮะ
อืม
อืม
เรามีห้องผ่าตัดสิบเอ็ดห้องมี ไอ ซี ยู ประมาณ ประมาณห้าสิบ ไอ ซี ยู นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีการให้บริการล้างไตมีบริการผ่าตัดขั้นสูงมีศูนย์หัวใจนะฮะซึ่งดูแลคนไข้ที่มีเรื่องหัวใจตีบได้ตลอดเวลา
อืม
พร้อมๆกับมีหน่วยดูแลเรื่องสมองนะครับซึ่งเป็นเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญทีนี้เนื่องมาจากว่าโรงพยาบาลมีหน้าที่ต้องดูแลการรับส่งผู้ป่วย
อืม
อืม
ทั้งจังหวัดนะครับ
ค่ะ
มีทั้งหมดสิบเอ็ดอำเภอต้องดูแลหมดประชากรของพัทลุงประมาณ ห้าแสนสามหมื่น คนก็ต้องดูแลทั้งทั้งจังหวัด
อืม
เนื่องจากเราเป็นโรงพยาบาลใหญ่โรงพยาบาลเดียวนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ก็ มีการพัฒนาให้ดูแลได้ทุกโรคซึ่งเป็นโรคขั้นสูง
อืม
ผ่าตัดทั้งหมดของพัทลุง
อ
ค่ะ
ครับครับ
ืม
ทีนี้ในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยแล้วก็กลุ่มเครือข่ายของโรงพยาบาลนะคะเรามีการให้บริการด้านของสาธารณสุขอย่างครอบคลุมยังไงบ้างคะ
คือผมได้เรียนโรงพยาบาลได้รับการแบ่งเป็นเป็นเป็นชั้นเป็นโรงพยาบาลอำเภอนะฮะซึ่งดูแลผู้ป่วยปฐมภูมิเป็นหลักนะแล้วก็โรค
ค่ะ
อืมอืม
ง่ายๆ เมื่อใดก็ตามที่มีความยากขึ้นมาของการดูแลโรคเนี่ยเช่นต้องผ่าตัด
ค่ะ
อืม
ต้องรักษาขั้นสูงต้องเข้า ไอ ซี ยู หรือว่าต้องรักษาแบบแบบแบบใกล้ชิดก็จะส่งเข้าจังหวัดเนื่องจากโรงพยาบาลมีหมอเฉพาะด้านที่เชี่ยวชาญครบทุกสาขานะ
อืม
อืม
อายุรกรรมศัลยกรรมสูติกรรมกุมารเวชกรรม หมอหมอด้านสมองหรือหมอผ่าตัดสมอง
อืม
เรามีหมดทุกแขนงซึ่งเมื่อใดก็ตามที่มีการส่งต่อหรือคนไข้ที่เราเจอเองมีปัญหาเราก็จะเข้าสู่การรักษานะครับเพราะหน้าที่ในการรักษาเป็นหน้าที่หลักของโรงพยาบาลต้องให้แก่ประชาชนอยู่แล้ว
อืม
อืม
อันนี้ข้อหนึ่งส่วนอีกข้อหนึ่งเป็นหน้าที่เราต้องดูแลคนไข้ในกลุ่มของปฐมภูมิด้วยคือเราจะมีศูนย์แพทย์ในตัวจังหวัดเนี่ยในอำเภอเมืองเนี่ยมีอยู่สามศูนย์แพทย์
ค่ะ
ดูแลประชากรลดการเข้ามาเข้าข้างโรงพยาบาล
อืม
ที่ศูนย์แพทย์จะมีหมอออกไปตรวจแล้วเรายังมีหมอของเราเนี่ยที่ออกไปตรวจที่รพสตก็คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะ
อืม
เราจะมีหมอไปออกตรวจเขาเรียกว่า พี ซี ซี
ค่ะ
Primary Care Cluster เราจะนำหมอปฐมภูมิไปออกตรวจเพื่อให้คนไข้เนี่ยได้รับการรักษาจบที่ตำบล
อ๋
อื
นะครับมี
ม
อ
การรักษาที่ค่อนข้างซับซ้อน
อืม
ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าหนักเกินก็จะส่งเข้าจังหวัดนะครับก็จะมีดูแลต่อส่วนที่อำเภอก็ทำแบบเดียวกัน
อืม
ค่ะ
จะมีเจ้าที่ไปดูแลตามตำบลเล็กๆในอำเภอถ้าหนักเข้าก็ส่งเข้ามาอำเภอ ถ้าโรงพยาบาลอำเภอเห็นว่ามันหนักก็ส่งต่อมาที่จังหวัดครับ
อืม
อืมก็คืออยู่ครอบคลุมอยู่ในพื้นที่ถ้า
ครับครับ
ถูกต้อง
อาการตามลำดับก็ส่งไปตามลำดับอย่างที่บอกเลยถ้าหนักสุดก็เข้ามาที่โรงพยาบาล
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
อืมทีนี้ผอค่ะทราบมาว่าทางโรงพยาบาลพัทลุงของเราเนี่ยค่ะเป็นสถานพยาบาลที่สามารถให้ยาละลายลิ่มเลือด
อืม
ครับ
ด้วยรักษาผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองในส่วนนี้เนี่ยอยากจะให้ผอได้อธิบายค่ะสักนิดนึงว่าเป็นยังไงคะ
ครับคือผมต้องขอเรียนว่าโรคหลอดเลือดตีบเนี่ยมันเป็นโรคที่เกิดขึ้นในในคนที่มีมีความเสี่ยงเป็นเบาหวานไขมันในหลอดหลอดเลือดก็จะไปถมและตีบ
อ่า ค่ะ
มันเป็นการตีบเหมือนกับหลอดเลือดหัวใจตีบแต่มันไปตีบที่สมองนะครับ
อ่า
ค่ะ
โรงพยาบาลพัทลุงเป็นโรงพยาบาลเดียวที่สามารถให้ยาละลายลิ่มเลือดในกรณีที่ตีบคนไข้ที่ตีบจะเล่าให้ฟังคือพอตีบปุ๊บการตีบแปลว่ามีการอุดตันของเส้นเลือดเราก็จะต้องรีบด้วยการให้ยาไปละลายลิ่มเลือด
อืม ค่ะ ละลายลิ่มเลือดอืม
โรงพยาบาลพัทลุงเป็นโรงพยาบาลเดียวที่ให้ยาได้ทันเวลานะครับ
อ๋อ
เพราะเราจะมีการพัฒนาเครือข่ายให้สามารถให้ยาได้ถ้าให้ยาเร็วบางคนไข้เนี่ยพอให้ยาแล้วเนี่ยเลือดก็จะเปิดละลายเสร็จไหลคล่องเมื่อเลือดไหลคล่องไปทางก็จะหายอาการเลย
อ
อันนี้คือการตีบื
ม
แต่จริงๆแล้วโรคหลอดเลือดสมองมีสองแบบคือมีทั้งตีบแล้วก็แตก
ค่ะ
ค่ะ
แต่ที่เราพบบ่อยกว่านี้เลือดหลอดเลือดตีบและผมต้องขอเรียนพิธีกรได้ว่าปัจจุบันเนี่ยภาวะโรคหลอดเลือดสมองนี่ขึ้นแท่นเป็นผู้ป่วยในที่เจอมากสุดของของหลายๆจังหวัดนะครับ
อืม อืม
อืม
มีคนเป็นเยอะมากเลยเราเรียกว่าเป็นอัมพฤกษ์บ้าง
ค่ะ อืม
ค่ะ
สโตรกบ้างมันเป็นคำคำเดียวกันแปลว่ามีการมีการบกพร่องของหลอดเลือดในสมองไม่ว่าจะเป็นตีบหรือแตกครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คราวนี้เองนี่เราก็ยังมีการพัฒนาต่อด้วยว่าเราเห็นเราเห็นว่าการการส่งต่อมาบางทีมันช้าเราก็อยากจะพัฒนาเครือข่ายข้างเคียงเราให้เขาสามารถจะดูแลเบื้องต้นได้ด้วยการฉีดยามาจากต้นทางได้เพื่อที่เมื่อถึงปลายทางหมอเลยดูอีกทีหนึ่งนอกนอกจากนั้นเนี่ยถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราเจอว่าเราเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองนะถ้าเราเจอว่าหลอดเลือดมีลิ่มเลือดขนาดใหญ่อุดมันก็จะต้องจำเป็นต้องไปล้วงออกมา
อ๋อ อืม อ๋อ
อืม
เขาเรียก thrombectomy
อ๋อ
ค่ะ
เราก็ยังมีการพัฒนาเครือข่ายร่วมกับตรังเพื่อที่จะส่งคนไข้จากพัทลุงเนี่ยส่งไปตรังเพื่อจะไปล้วงเอาเลือดออกมา
อื ม
อื
อืม
ม
พวกเนี้ยถ้าเราทำตามเวลาคนไข้มาเร็วทำเร็ว
อืม
คนไข้มาด้วยกันแบบปากอ่อนแรงเนี่ยทำเสร็จหายเลย
ค่ะ
อ๋อ
เพราะเมื่อใดก็ตามที่การอุดมันหายไปแล้วเลือดก็โฟลว์ไปก็หายละอันนี้เป็นเป็น
อืม
อ๋อ
สิ่งที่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 น่าชื่นชมนะ
ค่ะ
แล้วสำคัญก็คือว่าเหนือหัวรัชกาลที่สิบเนี่ยเรามีความมีท่านมีความห่วงใย
ค่ะ
ค่ะ
ประชาชนก็เลยมีการจัดกิจกรรมให้คนไทยตระหนักถึงเรื่องโรคนี้เพราะมีคนเป็นมากขึ้น
ใช
อืม
แล้วมันก็สัมพันธ์กับเบาหวานความดันไขมันที่เราเจอ
่
ค่ะ
ด้วยครับอย่างนี้
อ๋อแสดงว่าหมายถึงว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราเป็นโรคหลอดเลือดสมองแล้ว
ครับ
มันมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานอย่างอื่นตามไปด้วย
โดยมากเป็นเบาหวานมาก่อน
อ๋
เป็นมาก่อนไข
อ๋อ
อ
มันสูงมาก่อน
มันเกี่ยวพันกัน
แล้วก็มีพฤติ
อืม
คุณเส
กรรมการดูแลตัวเองที่ไม่ดีก็
ค่ะ
อืม
ก็มีการอุดตันการอุดตันก็คือขยะก็คือพวกไขมันไปอุดตัน
อา
อ
ค่ะ
ครับคืรับครับ
นี้ขออนุญาตมาที่คุณกาญจนากันบ้างค่ะคุณพยาบาลนะคะปัจจุบันเนี่ยหนูอยากทราบว่าสถานการณ์ผู้ป่วยจากโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยมีแนวโน้มยังไงบ้างคะเรามีปัจจัยมาจากอะไรบ้างคะ
มอืม อืม
ค ก็ในปัจจุบันนี้สถานการณ์ของผู้ป่วยโรคเลือดสมองก็คือเป็นปัญหาของทั่วโลกก็คือในทั่วโลกนี้มากกว่า
ค่ะ
หนึ่งร้อยหนึ่ง ล้านราย แล้วก็เสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดสมองนี่ก็ประมาณ
อืม
หกจุดห้า ล้านราย แล้วก็มีผู้พิการจากโรคหลอดเลือดสมองนี่ก็จำนวนมาก
อืม
ห้าสิบ ล้านคนต่อปีแล้วก็พบว่ามีผู้ป่วยหลอดเลือดสมองนี้ที่เกิดขึ้นรายใหม่เนี่ยเพิ่มขึ้น
ค่ะ
สิบสี่จุดห้า ล้านคนต่อปี ถือว่าสูงมากนะคะตรงนี้
อืม
แล้วก็หนึ่งในสี่ก็จะเป็นผู้ที่มีอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปค่ะแล้วก็สำหรับประเทศไทยก็มีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
อ๋อ
แล้วก็พบว่าในปี
ค่ะ
สองร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยมีผู้ป่วยเลือดสมองจำนวน สามแสนห้าหมื่น กว่ารายค่ะ
อืม
แล้วก็มีเสียผู้เสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดสมองนี้จำนวน สามหมื่นหกพัน กว่ารายค่ะตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้ล่าสุดนะ ณ สิงหานี้ก็คือจำนวน สามแสนห้าหมื่น กว่ารายค่ะ ก็เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เสียชีวิตก็เป็น สี่หมื่นเจ็ดพัน กว่ารายค่ะ ในล่าสุด แล้วก็เพิ่มขึ้นว่าในในช่วงสี่ปีเนี่ยถือว่าเพิ่มมากที่สุดตรงนี้ค่ะ
ใช
แล้
่
อืม
วก็สำหรับของจังหวัดพัทลุงของเราเองก็พบว่ามีผู้ป่วยโรคเลือดสมองเนี่ยมากกว่า สองพัน รายต่อปีที่เป็นรายใหม่นะคะเพิ่มขึ้นในทุกๆปีค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ก็เป็นจำนวนที่เราเห็นว่าเป็นปัญหาสำคัญในส่วนของที่ปัจจุบันแล้วก็ในประเทศที่กำลังพัฒนาเข้าสู่ผู้สูงอายุ พัทลุงเราเองเป็นสังคมผู้สูงอายุหลังเต็มรูปแบบสังเกตว่า
ค่ะ
ก็คือเมื่อผู้สูงอายุถึงแบบนี้มันก็เลยทำให้ผู้ป่วยโรคเลือดสมองเนี่ยมากขึ้นตรงนี้ค่ะ
อืม
อืม
สาเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคเลือดสมองก็คือความดันโลหิตสูงค่ะ
อืม
โรคเบาหวาน
อืม
ค่ะ
ไขมันในเลือดสูงค่ะ
อืม
แล้วก็โรคหัวใจที่เต้นผิดจังหวะหรือว่าเต้นพลิ้วตรงนี้
อืม
ตัวเวลาเต้นผิดจังหวะเต้นพลิ้วก็จะทำให้เกิดริ่มเลือดไปอุดตันหลอดเลือดสมองอย่างที่อาจารย์ว่าเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อ โอ
ก็ไปอุด้ตันเสร็จแล้วก็ทำให้สมองขาดเลือดไปเลี้ยงทำให้เกิดภาวะในเรื่องของสมองขาดเลือดค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของพฤติกรรมการสูบบุหรี่
ค่ะ อืม
อืม
การดื่มสุราอย่างนี้ค่ะ
อ๋อมีส่วน
ค่ะ
เป็นปัจจัยใช่ค่ะในส่วนนี้
ด้วย
อืม
แล้วก็ภาวะอ้วนลงพุงอย่างเนี้ย
อืม
พออ้วนลงพุงเนี่ยไขมันก็จะไปอุดตันค่ะ
อืม
อ
อืมื
ม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ก็คืออายุที่สูงขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
เห็นว่าเมื่อผู้สูงอายุตอนนี้คือ แปดสิบ เก้าสิบ ในพัทลุงเนี่ยเป็นผู้สูงอายุที่ว่ามีอายุยืนตรงนี้ค่ะมันก็เลยทำให้เราต้องรองรับในส่วนของโรคหลอดเลือดสมองที่มากขึ้นตรงนี้กับผู้ป่วยที่เข้ามาที่โรงพยาบาลนี้ค่ะ
อืม ค่
อืม
ค่ะ
ะ
ถ้าแล้วถ้าเราพูดถึงในส่วนของเอ่อสัญญาณเตือนล่ะคะอะไรที่แบบเป็นสัญญาณเตือนของโรคนี้ค่ะอาการที่มักจะพบบ่อยเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
แล้ว สัญญาณเตือนตรงนี้เราก็ใช้หลักในเรื่องของ B fast ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ B ก็คือ balance balance ก็คือหนึ่งมาด้วยอาการเวียนศีรษะเดินเซเสการทรงตัวค่ะ
ค่ะ อืม
อาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นทันทีทันใดค่ะ
อืม อืม
แล้วก็อาการที่สองคือในเรื่อง E E มาจาก B fast ตรงนี้ค่ะ Eye ตามัวมืดดับเหมือนเปิดทีวีจอดับเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ปุ๊บเดียวไปในหนึ่งวินาทีนี้ค่ะเกิดขึ้นทันทีแล้วก็หายอาจจะเป็นไปในหนึ่งถึงสามวินาทีตรงนี้ค่ะ
อืม อืม
ก็เป็นอาการที่บ่งบอกถึงว่าสมองขาด
อืม
แต่
เลือดตรงนี้ค่ะ
อา
แล้วก็ในเรื่องของ
อ๋อ
F Face ก็คือมุมปากปากเบี้ยว
ค่ะ
ค่ะมุมปากตกพูดไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะเป็นสำหรับแล้วก็
อ๋อ
A arm ตรงนี้ก็คือแขนขา
อืม
ชาอ่อนแรงเคลื่อนไหวไม่ได้จะเป็นครึ่งซีกค่ะส่วนมากก็คือสังเกตได้ก็คือเป็นซีกค่ะตรงนี้ค่ะแล้วก็
ค่ะ อืม
S ก็คือตัว speech ก็คือพูดไม่ได้พูดไม่ชัดพูดตะกุกตะกักพูดลิ้นแข็งๆตรงนี้ค่ะทั้งอาการเหล่านี้ก็คือเป็นอย่างทันทีทันใดค่ะ
อืม
แล้วก็
อืม
เมื่อมีอาการเหล่านี้ก็คือสงสัยตามอาการที่เบื้องต้นตรงนี้ก็คือให้รีบมาโรงพยาบาลทันทีหรือว่าโทรสายด่วนหนึ่งหกหกเก้าค่ะตรงนี้
อืม ค่ะ อืม
เราก็จะนำตัวหลักการของ บี ฟาส นี้ไปในการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนของเราชาวพัทลุงหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงเนี้ยให้ได้ทราบแล้วก็เพื่อที่จะตื่นตัวแล้วก็ตระหนักรู้ให้รีบมารักษาได้ทันเวลาค่ะ
ค่ะ อืมแปลว่าอาการที่บอกมาเมื่อสักครู่นี้ก็คือเป็นการเตือนเป็นเป็นเป็น
อืม สัญญาณ
เป็น
สัญญาณ
เตือน
สัญญาณเตือนค่ะก็
เตือนอ๋อ
อืม
คืออาการใดอาการหนึ่งก็คือให้รีบมาโรงพยาบาลเพื่อ
อืม
อ๋อไม่ต้องรอทั้งหมดนะก็คืออันไหนที่แบบรู้สึกว่า
รักษาได้ทันเวลา ใช่
อืมเป็นอย่างเงี้ย
เออมุมปากฉันเบี้ยวพูด
อืม
ใช่ค่ะ
ตะกุกตะกักอะไรสักอย่างก็คือให้รีบ
ขออนุญาตคือที่ที่ที่เราพบบ่อยแล้วก็ชาวบ้านเข้าใจคือพวก แขนตกหรืออ่อนแรงเนี่ย
อ่า
อืม
เขารู้ว่ามันคืออัมพฤกษ์ละ
อา
เพราะสมองซีกขวาควบคุมร่างกายซีก
อ๋อ
อา
ซีกซ้าย
ค่ะ
สมองซ้ายควบคุมร่างขวามันตรงข้ามกันเพราะฉะนั้นเวลา
ค่ะ
อืม
มีแขนขาอ่อนแรงขวานี่คือซ้ายมีปัญหา
อืม
ที่เราพบบ่อยคือเนี่ยคือคือเรื่องคือเรื่องปากห้อยปากเบี้ยวหรือลิ้นตกมุมปากไม่ต้องการหรือกระพริบตาไม่ได้
ค่ะ อืม
ทีนี้เขาจะรู้แต่สิ่งหนึ่งที่คนไม่ค่อยรู้คือเรื่องเรื่อง balance คือเรื่อง เดินเซเนี่ยอาจเป็น stroke เดินเซคือเมื่อ
อา
อ๋อ
ใดก็ตามที่มีการอุดตันของสมองส่วนหลังมันจะมีเดินเซจะแกว่งแกว่งเหมือนกับจะมึนๆแล้ว
อ่า
ค่ะ
ก็เรื่อง ตามืด
อ้อ
เราเห็นมุมกว้างเราเห็นดับลงไปซีกหนึ่ง
อ้อ
อันนี้ก็คือเป็น
อืม
stroke ละหรือเป็น
อ้อ
อ๋อ
แวบดับหมดแล้วก็ปั๊บก็ดีแสดงว่าเริ่มมีหลอดเลือดที่ตามีปัญหาแล้วที่เป็นเรื่องที่มีปัญหาที่ตา
ค่ะ อื
อันนี้คือ
อืม
ม
เป็นสิ่งที่เราต้องเข้าใจแล้วว่าถ้าพวกนี้พอถ้าเข้าใจเนี่ย ประโยชน์คือถ้ามาเร็วรักษาได้เร็ว
อ
อืม
ครับ
า
อย่างที่ผอบอกค่ะเมื่อกี้ที่พี่กาญจนาบอกว่าเราเริ่มตั้งแต่อายุยี่สิบห้าปีถ้าหลักๆที่เราพบเจอเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ช่วงอายุไหนได้คะ
ตอนนี้ถ้าโดยปกติก็คืออายุที่ สี่สิบ ขึ้นไปค่ะแต่
อ๋อ
อืม
ว่าณปัจจุบันนี้ จะมีพบในผู้ป่วยที่อายุน้อยที่ต่ำกว่า
อืม
สี่สิบ ค่ะก็เป็นเยอะหนึ่งในกลุ่มของถ้าเป็นผู้ชายก็คือคนการใช้สารเสพติดค่ะ
อ๋อ อืม
ถ้าในกลุ่มผู้หญิงจากที่ว่าที่พบในจากปัญหานี้ก็คือในเรื่องของการ
อ๋อ
ลดความอ้วนใช้ยาลดความอ้วนตรงนี้ค่ะก็เป็นหนึ่ง
อ๋อ
ค่ะ
ทำให้หลอดเลือดที่หนืดแล้วก็ทำให้เกิดลิ่มเลือดมาอุดตันก็ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองในอายุที่ยังน้อยๆค่ะ
ค่ะ
ก็เรียกว่า stroke in the young ค่ะ
อืม ค่ะอืมจะได้ไป
อืม โรคนี้เนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเรามากน้อยขนาดไหนคะ
พอเมื่อเกิดโรคหลอดเลือดสมองแล้วก็ทำให้เกิดความพิการหรือว่าอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้ตรงนี้ค่ะ
อืม อืม
เมื่อเกิดความพิการแล้วทำให้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ กิจวัตรประจำวันต่างๆก็ไม่สามารถทำได้ตรงนี้ก็
อืม
ค่ะ
ต้องนอนติดเตียงหรือว่าต้องมีภาวะพึ่งพิงผู้อื่นตรงนี้ค่ะแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ทำให้เกิดว่าค่าใช้จ่ายในครอบครัว
อืม
ไม่ว่าจะค่าใช้จ่ายในการรักษาตรงนี้ค่ะก็ส่งผลต่อครอบครัวแล้วก็จะผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตทั้งตัวผู้ป่วยเองแล้วก็
ค่ะ
อืม
ครอบครัวตรงนี้ค่ะ
อ
ที่จะตามมา
อืม
ืมนี่
ค่ะ
เราเห็นแล้วคือสำคัญจริงๆนะโรคนี้ถ้าเป็นแล้วเนี่ยก็คืออันตรายใช้ได้เลยก็คือไม่ไม่ลำบากแค่ตัวเราเองคนดูแล
ถูกต้อง คนอื่นด้วย
ในการรักษาพยาบาลอีกหลากหลายเรื่องเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เลยกลายเป็นที่มาของการจัดงานสัปดาห์รณรงค์วันโรคหลอดเลือดสมองโลกปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของโรงพยาบาลพัทลุง ในส่วนนี้เป็นยังไงคะผอ.คะ
เอ่อเราจะมีการจัดงานเนี่ยมีมีมีหลายๆหลายๆหลายๆส่วนนะคือจะมีวันที่ยี่สิบแปด
ค่ะ
ยี่สิบเก้าเนี่ยจะมีจะมีการจัดเทศกาล
อืม
เราอยากให้ชาวบ้านมาอ่านป้ายมาอ่านบอร์ดเพื่อมีความรู้นะครับ
ค่ะ
เพราะยังไงเสียก็ตามเนี่ยโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยมันวัดกันที่ความเร็วของการเข้าหาบริการตอนนี้เรา
อืม
อืม
สี่ชั่วโมงครึ่ง
ค่ะ
ท่านพามาภายในสี่ชั่วโมงครึ่งเนี่ยยังยังว่ากันได้ยังให้ยากันได้แต่ถ้าหลังนี้ไปมันมันมักจะช่วยไม่ได้แล้วครับ
อืม
อืม
แล้ววันที่ยี่สิบเก้าจะมีงานเปิดงานให้โดยเปิดงานที่โรงพยาบาลพัทลุงนะที่ชั้น จี ตึกแปด
อ๋อค่ะ
มีกิจกรรมคัดกรองประเมินความเสี่ยงโรคนะฮะแล้วสมองมีความให้ความรู้แล้วพอมีพอวันที่สามสิบเนี่ยเราก็จะมีการถึงวันที่สองจะมีกิจกรรมร่วมกับคณะพยาบาลม.ทักษิณซึ่งม.ทักษิณจะมีวิทยาเขตพัทลุงอยู่ด้วยก็จะจัดกับเขาเพราะมีเขามีนักศึกษาพยาบาลมีมีมีกิจกรรมมีมีผู้ร่วมงานค่อนข้างสมพอสมควรนะ
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีการมีการรณรงค์วันที่สามสิบเอ็ดจะมีการรณรงค์มีการเสวนานะแล้วก็มีการดูโดยให้หัวข้อว่าการดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองของโรงพยาบาลพัทลุงเป็นยังไงบ้างเพื่อจะได้เล่าให้ฟังว่าเมื่อใดก็ตามที่เกิดโรคเนี่ยจะเกิดอะไรตามมาเพราะ
ค่ะ อืม
อืม
เราอยากจะให้เขาเข้าใจว่าเมื่อเกิดแล้วมันมันเป็นความทุกข์ตามมา
อืม
ค่ะ
บางคนเอามาพึกต้องนอนติดเตียงต้องต้อง
อืม
อ๋อ
ต้องช้อนข้าวไม่ได้
ใช
ใช่
ต่อนนั้นตอนนี้ตอนนี้จะได้ป้องปรามคนที่มีความความเสี่ยงให้เข้าหาบริการให้มันตรวจสุขภาพเจาะเลือดหรือปรับปรุงพฤติกรรมเพื่อลดความเสี่ยงเหล่านั้นนะครับ
อืม
อื
ค่ะ
ครับ
มทีนี้หนูอยากรู้แล้วค่ะว่าทราบว่าในในห้วงสัปดาห์ของการรณรงค์เนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมมีแผนของการรณรงค์ด้วยคุณกาญจนาค่ะเรามีแผนยังไงบ้างคะในห้วงของสัปดาห์ของการรณรงค์เรื่องนี้ค่ะ
อืม ก็ได้ ต่างๆ
เราก็จะมีการประเมินคัดกรองความเสี่ยงที่จะเกิดเลือดสมองให้กับประชาชนทั่วไปแล้วก็ผู้ที่เข้ามารับบริการในโรงพยาบาลพัทลุงค่ะแล้วก็ในส่วนของเครือข่ายในแต่ละอำเภอ
อืม อืม ค่ะ
ก็จะมีเชิงรุกในการประเมินผู้ป่วย
อืม
ตั้งแต่ สามสิบห้า ปีขึ้นไปแล้วก็ประเมินความเสี่ยงให้ว่ามีความเสี่ยงระดับไหนที่จะเกิดเรื่องโรคหลอดเลือดสมองตรงนี้เพื่อที่จะเขาได้เฝ้าระวังตัวเองในการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองได้เร็วตรงนี้
อืม อืม
อืม
ค่ะ
ค่ะแล้วก็การก็จะมีการประชาสัมพันธ์ ทั้งจังหวัดใกล้เคียงในเรื่องของการความรู้การป้องกันที่จะเกิดโรค
ค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องของสัญญาณเตือน บี ฟาส เหล่านี้ค่ะแล้วก็เราจะมีประชาสัมพันธ์จังหวัดก็คือลุงหนูนุ้ยคุยข่าวในการประชาสัมพันธ์ให้เราในทุกๆเช้าค่ะ
อืม ค่
เพื่อที่จะ
อืม
ะ
ได้ประชาชนได้รับรู้และก็ตระหนักร่วมกันตรงนี้ที่จะเข้ารับการรักษาได้ทันเวลาค่ะ
เออเพราะฉะนั้นก็สามารถไปร่วมงานกันได้
อืม
กิจกรรมของเขาจะเริ่มตั้งแต่
อืม
ยี่สิบแปด กับ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ บางคนเนี่ยก็จะได้ไปประเมินก่อน ได้รู้ก่อนว่าอ่าถ้ามีความเสี่ยงไหมถ้ามีความเสี่ยงต้องปรับการใช้ชีวิตยังไง
ค่ะ อืม
เดี๋ยวคุณหมอก็จะมีการแนะนำใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ทีนี้ในส่วนนี้ค่ะผอ.ค่ะ การรณรงค์ดังกล่าวเนี่ยค่ะ มันจะส่งผลดียังไงต่อคนในพื้นที่บ้างคะ ประชาชนจะรับประโยชน์ยังไงบ้างคะ
คือต้องเรียนก่อนว่าเนื่องจากมันเกิดปัญหาขึ้นมาว่ากลุ่มคนไข้ในเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีโรคสโตรกมากขึ้นนะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วแต่ละคนที่มาเนี่ยกว่าจะหายดีเนี่ยบางคนก็แทบจะไม่มีคือมันจะมีร่องรอยมีความพิการหลงเหลืออยู่
อืม
อืม
หรือมีแบบอ่อนแรงอยู่ทำกิจวัตรไม่ได้นะครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คนที่มาเร็วจริงๆเท่านั้นที่จะได้รับประโยชน์คือแล้วจะดีขึ้นดังนั้นเราจะอยากจะให้คน
อืม
พัทลุงหรือคนใกล้เคียงได้รู้ว่าโรคเนี่ยมีความสำคัญเพราะมันมีมันมันเป็นโรคที่คุกคามเหมือนที่คุณกาญจนาบอกมาว่าปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
เริ่ม มีสังคมผู้สูงอายุมากขึ้นแทบ
อืม
อืม
ทุกที่ของประเทศไทยพัทลุงเป็นจังหวัดในภาคใต้ที่มีสัดส่วนของผู้สูงวัยมากสุดนะครับตอนนี้
ค่ะ
ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม โอ
อืม้
คือเมื่อใดก็ตามที่ในสังคมเนี่ย สิบคนเนี่ย มีสองคนเป็นคนเกินหกสิบปีจะถือว่าสูงวัยละ
ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดเมื่อใดก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กว่าเป็นคนสูงวัยก็คือมีความเป็นสังคมสูงวัยซึ่งเราเป็นไปแล้ว
ค่ะ
หลายๆที่ก็หาดใหญ่ก็เริ่มจะเป็นไปแล้วเหมือนกัน
อืม อืม
เมื่อใดก็ตามที่เป็นเนี่ยโรคพวกนี้มันก็มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นในคนที่สูงอายุมากขึ้น
อืม
ค่ะ
แม้ว่าปัจจุบันเนี่ยมันจะเบนมาทางโรคอายุน้อยมากขึ้น
ค่ะ
เหมือนผมยกอย่างง่ายๆเช่นเมื่อก่อนไตวายนะเมื่อก่อนไตวายตอนที่ผมเป็นหมอใหม่ๆปีสามแปด สามเก้าเนี่ยก็ อายุหก เจ็ดสิบ แปดสิบมาฟอกไต
อ่า
แต่ปัจจุบันนี้สี่สิบห้าสามสิบ
อืม
ก็มาแล้ว
แปดฟอกไตแล้ว
ก็มาแล้ว
อืม
พวกนี้มันเป็นปัจจัยเดียวกันบางคนเกิดจากโรคประจำตัวแต่หลายๆคนเกิดจากการดูแลไม่ดียุคที่มีการ
อืม
รับประทานของมันเยอะหรือว่า
ค่ะ
ดูแลเบาหวานไม่ดีเป็นเบาหวานตั้งแต่กำเนิดหรือว่าเป็นเบาหวานที่เกิดจากการที่
อืม
คุมความอ้วนไม่ได้มีมีหลายอย่างซึ่งเราก็อยากให้คนที่มาร่วมงานเนี่ยรับรู้ว่า
อืม
ถ้าท่านดูแลโรคเรียกว่าโรค เอ็น ซี ดี
ค่ะ
Non Communicable Disease ถ้าท่านดูแลโรคนี้ดีๆไม่ปล่อยให้ตัวเองอ้วน
อืม
ออกกำลังกาย
อืม
ดูแลไขมันไม่ให้สูงเบาหวานไม่เป็น
ค่ะ อืม
ท่านก็จะปลอดจากโรคเหล่านี้
อื
รวมทั้งโรค
อืม
ม
โรคต่างๆโรคหัวใจขาดเลือดก็เหมือนกันสมองก็เหมือนกันเพราะมันเป็นหลอดเลือดเดียวกัน
ค่ะ
จริงๆเนี่ยโรคขาดเลือดมีอยู่สามอย่างใหญ่ๆนะครับผมเล่าให้ฟังหนึ่งคือหัวใจเรารู้จักกันดี
ค่ะ
อ่า
อืม
หัวใจขาดเลือด
ใช่
ค่ะ
สองคือสมองสโตรก
อ่า
สามคือหลอดเลือดที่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 ขา
ค่ะ
อืม
นำมาสู่ภาวะขาดำ
อื
ผมเป็นหมอผ่าต้องตัดขาแล้ว
ม ค่ะ
อืม
ถ้าเมื่อใดก็ตามมันเกิดร่วมกับเบาหวานแผลที่หายไม่หายก็ยิ่งเน่า
อืม
ยิ่งเป็นโรคเดียวกันเพียงแต่มันเกิดคือที่คือที่หลอดเลือดคนละหลอดกัน
อืม
อ๋
อื
อย่างเงี้ยครับเป็นอย่างเงี้ยครับ
ม
อผอพูดมาสักกลัวเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เนี่ยเข้าข่ายความเสี่ยงนะ เพราะว่ากินหวานทุกวัน
หนูจะไปออกกำลังกายตอนเย็นนี้เลยค่ะ
เออเพราะมันทุกอย่างอย่างที่คุณหมอบอกมันอยู่ที่พฤติกรรมของ
อืม
ใช่
คนในปัจจุบันตอน่นี้
ใช
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
เรื่องอาหารก็สำคัญเรื่องการออกกำลังกายก็สำคัญเพราะบางคนเนี่ยปล่อยปละละเลยว่าเออไม่เป็นไรกินไปก่อนค่อยออกกำลังกายก็ได้แต่เนี่ยอ่ย่านิ่งนอนใจเพราะว่าการไม่มีโรคเนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐนะ
อืม ค่ะ อืม ใช ค่ะนี่
ใช่
ทีนี้อยากถามพี่กัญจนาค่ะอยากจะให้คำแนะนำกับพี่น้องประชาชนในการดูแลสุขภาพเพื่อจะได้ให้ห่างไกลจากโรคหลอดเลือดสมองค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ดังนั้นคือในการที่เราสุขภาพดีห่างจากโรคเลือดสมองก็คือการควบคุมปัจจัยเสี่ยง เมื่อกี้เราบอกว่าเราไปประเมินคัดกรองความเสี่ยงกันแล้ว เมื่อเรารู้ความเสี่ยงของตัวเองเราก็ใช้หลักในเรื่อง
ค่ะ
สามอ สองสค่ะ ก็คือในเรื่องของพฤติกรรมการบริโภค
อืม
ก็คือเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีรสมันเค็มหวานจัดตรงนี้ค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วก็พฤติกรรมการออกกำลังกาย ต้องออกกำลังกายเสมอ ถ้าได้ทุกวันก็คืออย่างน้อย สามสิบ นาทีนะคะก็คือในทุกๆวันค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พฤติกรรมการจัดการกับอารมณ์ เพราะว่าเครียดก็จะส่งผลให้เกิดในเรื่องของภาวะเกิดหลอดเลือดสมองได้ ทำให้ความดันขึ้นสูงขึ้นตรงนี้ค่ะ ก็ได้ แล้วก็พฤติกรรมสูบบุหรี่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สุราตรงนี้ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดหลอดเลือดสมอง เราก็หลีกเลี่ยงงดในเรื่องของปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็ทั้งหมดนี้ก็คือ
ค่ะ
เรานำไปสู่ความพฤติกรรมที่ดีก็จะปลอดจากโรคหลอดเลือดสมองได้ค่ะ แล้วก็โรคอื่นๆที่จะตามมาด้วยตรงนี้ค่ะ
อืมหลายๆคนอาจจะปรับเปลี่ยนเลยเนี่ยก็คือแบบปรับไม่ได้ต้อง
ค่ะ
ใช่ก็ค่อยๆปรับค่ะ
ค่อยๆปรับได้ใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดว่า
อืม
เออ
เราก็ถ้าสูบบุหรี่เราก็ค่อยถอยมาสิบมวนลงมาเนี่ย มันจะมีอย่างไรก็ได้ที่ว่า ทำให้เราเบนไปจากอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใช้ยาอมหรือว่ามะขามป้อมพวกนี้ค่ะ
อืม
ในการทดแทนนะคะ
อืมก็หากิจกรรมว่างอย่างอื่น
ตรงนี้
ใช
ทำจะได้เป็น่การลดคลายเครียด
ใช่
อืม
ค่ะ
ในส่วนตรงนั้นไปเพราะบางคนเนี่ยสูบบุหรี่ปุ๊บคือฉันสบายใจไง
ใช่
ใช
อืม
แต่หลังจากนี้ไม่ได้นะคะ
่
ค่ะ
ต้องมีการค่อยๆปรับค่อยๆลดกันมานะ
ค่ะ
ไปออกกำลังกายกันนะคะ
คุณหมอคะ
เออไปออกกำลังกายนะนะจ๊ะ
<laughs> เย็นนี้เลย
<laughs> เอ
<laughs> คุณหมอคะนิดนึงค่ะหนูอยากทราบว่าในกิจกรรมที่จะกำลังจะเกิดขึ้นเนี้ยค่ะคนที่ไปร่วมกิจกรรมอะค่ะจะจะจะได้เข้าร่วมอะไรบ้างที่อย่างเช่นถ้าสมมติว่าตรวจพบ
อ อืม
ว่าเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้รับเข้ารับการรักษาเลยยังไงบ้างคะ
คือคือผมเรียนก่อนนี้คือว่าในคนที่มาร่วมกิจกรรมเนี่ยเราก็อยากจะให้เขาเข้าใจถึงปัญหาตระหนักนะครับตระหนักปัญหา
อืม
ส่วนที่ดีกว่าคือเมื่อตระหนักจะได้ไม่ไม่ทำให้เกิด
ค่ะ
แต่ในส่วนคนที่เป็นไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้ต้องอยากให้เขาทราบว่าโรงพยาบาลมีระบบการดูแลที่ดีมากๆเรามี
อืม
fast track
อืม
อืม
ค่ะ
คนไข้ในกลุ่มนี้ไม่ต้องรอเลยเพราะเวลามันสำคัญมาก
ค่ะ
อืม
ถ้ามาปุ๊บถ้าคุณหมอวินิจฉัยว่าเป็นโรคสมองเราจะพาสไปได้เลยไ
อ่
ค่ะ
ปทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์พบแพทย์
า
อืม
อย่างเร็วแล้วก็ฟรีหมด
ค่ะ อืม
อ๋อ
ค่าเอ็กซเรย์เป็นเป็นพันก็ไม่ต้องจ่ายเพราะเราเป็นเราเรามีระบบที่ดูแลคนอยู่แล้วอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
เราอยากให้เขาเข้าใจว่าถ้าเมื่อใดก็ตามที่เปิดขอให้เขาวางใจโรงพยาบาลรัฐบาลดูแลเขาอย่างดีนะครับ
ค่ะ
จนจบกระบวนการให้ยาทุกอย่างก็ฟรีหมดนะครับ
อืม อืม
ในส่วนคนที่มาเนี่ยเราก็อยากจะให้คนได้รับความรู้เพื่อไปสอนต่อ
อืม
อืม
เราอยากจะเกิดสอนให้เกิดภาวะการ distribute ต่อ
ค่ะ
ค่ะ
ว่ารู้ไปหนึ่งไปกล่าวต่อ
จะได้กระจาย
ถ่ายทอด
อีกสิบ
ต่อเนาะ
อืม
ให้รู้ว่าโรคนี้มันคุกคามคนพัทลุงอยู่และ
อืม
ค่ะ
คนทั่วทั่วทั่วประเทศด้วย
อืม
เราเลยอยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับที่
ค่ะ
มีเวลาว่างนะครับจะมี
ค่ะ
จะมีกิจกรรมที่พัทลุงเป็นวัน World Stroke Day คือวันวันหลอดเลือดหัวใจโลกเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งจะจัดที่โรงพยาบาลพัทลุงนะระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมถึง สอง พฤศจิกายน
ค่ะ
มีกิจกรรมมากมายนะแล้วก็มีการ
อืม
พบแพทย์มีการคัดกรองด้วย อยากจะให้ใช้โอกาสเนี่ยพาท่านและก็ญาติของท่านเนี่ยไปร่วมงานกัน อย่างน้อยก็มีความรู้
ค่ะ
อืม
เพื่อนำมาสอนต่อเพื่อให้คนในสังคมเราปราศจากโรคสโตรกครับจริงๆมันมีอยู่สองแบบคือ แบบขาดเลือดแล้วก็แบบแตก
ค่ะ
ถ้าแบบแตกนี่รักษายากมากเพราะมันท่วมหัวเลือด
ใช่
ต้องใช้หมอสมองเป็นคนผ่าตัดเอาเลือดออก แล้วพอผ่ามาทุกคนมีร่องรอยหมด
อืม
อืม
ไม่ไม่ยังไงก็ไม่ก็ไม่เต็มร้อย
ค่ะ อืมไม่ไม่
จะมีความพิการ
อืม
เป็นร้อยอืมอืม
หลงเหลืออยู่ เราก็อยาก จะให้คนที่แตกอ่ะ มีน้อยลง หรือยังมีแล้วยิ่งดีแต่
อืม
ค่ะ
ส่วนใหญ่นี่คือจากความดันสูงหมดเลยครับ
ค่
ถ้า
อืม
ะ
เมื่อใดก็ตามที่คุมได้อยู่เบาหวานไม่มีความดันไม่มีก็จะปลอดโรคพวกนี้ครับ
อืมค่ะ
อืม
ครับ
สุดท้ายค่ะทิ้งท้ายที่พี่กัญจนาค่ะ ได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนค่ะ ไปร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กันค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวพัทลุงและจังหวัดใกล้เคียงนะคะก็ที่จังหวัดพัทลุงเราก็มีกิจกรรมรณรงค์วันโรคหลอดเลือดสมองโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะก็ในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สอง พฤศจิกาช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า เราก็ยังมีกิจกรรมในการรณรงค์ให้ความรู้มีการประชาสัมพันธ์แจกเรามีแจกพัดที่เป็นสัญญาณเตือนแล้วก็มีปฏิทินปีใหม่ที่สัญญาณเตือนเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ไปแขวนแล้วก็เป็นตัวเตือนว่าโอเคมีอาการเหล่านี้ให้รีบมาโรงพยาบาลนะคะแล้วก็มีการคัดกรองประเมินความเสี่ยงเพื่อเกิดหลอดเลือดสมอง
ค่ะ
ค่ะ
มีกิจกรรมการออกกำลังกายค่ะแล้วก็ความรู้มีการจัดนิทรรศการความรู้โรคหลอดเลือดสมองที่โรงพยาบาลพัทลุงค่ะแล้วก็เราก็ไปในเครือข่ายไปที่อำเภอป่าพยอมค่ะร่วมกับเครือข่ายป่าพยอมแล้วก็มหาวิทยาลัยทักษิณตรงนี้ค่ะในการที่จะรณรงค์ในพี่น้องประชาชนอำเภอป่าพยอมที่จะให้มีความตระหนักรู้แล้วก็ไปประเมินคัดกรองความเสี่ยงในกลุ่มผู้สูงอายุแล้วก็ประชาชนชาวอำเภอป่าพยอมตรงนี้ค่ะในวันที่
ค่ะ อืม
สามสิบเอ็ด ค่ะแล้วก็เราก็มีกิจกรรมวิ่งเดินวิ่งออกกำลังกายในวันที่
ค่ะ
สอง พฤศจิกาในของจังหวัดพัทลุงค่ะก็เชิญชวนทุกคนไปวิ่งออกกำลังกายกันนะคะแล้วก็ร่วมกิจกรรมกับ
ค่ะ อืม
วันหลอดเลือดสมองโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของโรงพยาบาลพัทลุงจังหวัดพัทลุงค่ะ
นี่ต้องขอชื่นชมคุณหมอมากๆเลยนะคะ
เชิญเชิญนะคะ
ที่ทุ่มเทแล้วก็เสียสละเพื่อพี่น้องประชาชนด้วยเหมือนกันค่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยถือว่าได้ข้อมูลเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ อืม
ต้องขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะ อย่าลืมเด็ดขาดนะไปร่วมกิจกรรมกันได้นะคะ กับ ยี่สิบเก้า
ค่ะ
ตุลาคม รณรงค์วันโรคหลอดเลือดสมองโลกของโรงพยาบาลพัทลุงนะคะเขาจัดที่โรงพยาบาลพัทลุงนะ
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ไปจนถึงวันที่สองพฤศจิกายนนี้นะคะ ไปร่วมกิจกรรมกันได้ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เวลาของเราแมทเจเลนะคะ น้องสาวหน่วยน้องด้าพร้อมด้วยผู้รวมแล้วก็ทีมงานต้องลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ